ของค้างหมดแล้ว ลงหมดแล้ว ฮะ ได้หมดแล้วเสียชีวิตจากห้องน้ำคน นะครับตอนนี้นะครับ พบ ผู้ติดค้างภายในอาคารแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยนะครับท่านก็อยู่ระหว่างนะครับ ซึ่งไม่ความปลอดภัยนะครับ
มามา
เสียชีวิต1รายครับ ติดค้างอยู่ภายในห้องน้ำนะครับ อีก3รายช่วยเหลือออกมาได้นะครับ สุดแล้วติดค้าง4รายช่วยออกมาได้3ราย อีก1รายติดค้าง อยู่ในห้องน้ำ เฮ้ยบอกแล้วกูบอกแล้ว อาคารทรุดตัวครับ ถล่มลงมาแล้วครับ บอกแล้วข้างในมีใครเป็นอะไรบ้าง บานเลย นะครับตอนนี้อาคารถล่มลงมาแล้วนะครับ ถล่มลงมาแล้วนะครับ
มาทำภารกิจ
ตอนนี้อาคารถล่มลงมาแล้วนะครับ นะครับตอนนี้อาคารถล่มลงมาแล้วครับ นะครับอาคารถล่มลงมาแล้วนะครับ มีอาสาสมัครอยู่ข้างในนะครับ อาม เป็นไงพี่บอกแล้วมันไม่ปลอดภัย นะครับอาคารเริ่มได้ทรุดตัวลงมาแล้วนะครับ มีอาสาสมัครติดค้างอยู่